สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาคุยเรื่องที่ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะ การเลือกตั้งอบต. เพราะว่าสมาชิกชุดปัจจุบันเนี่ยเขาจะครบวาระ 27 พฤศจิกายน 2568 นี้แล้ว กกต.ก็ต้องจัดเลือกตั้งภายใน 45 วัน ข้อมูลสำคัญวันนี้มาจากคู่มือคุณสมบัติผู้สมัครอบต.เลยค่ะ ใครสนใจจะลงสมัครต้องฟังดีๆเลยนะคะ
ครับผม เป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจมาก ๆ เลยครับ การเข้าใจคุณสมบัติข้อห้ามต่างๆ ให้ชัดเจนเนี่ย มันจะช่วยให้เตรียมตัวได้ถูก แล้วก็ไม่พลาดโอกาสไปง่าย ๆ นะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาที่หลังเนี่ยมันจะยุ่งยาก
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คุณสมบัติกันก่อนเลยนะคะ ที่ต้องมีแน่ ๆ เลยคือสัญชาติไทยโดยกำเนิด อันนี้พื้นฐานเลย
ครับผม
แล้วก็เรื่องอายุ อันนี้ก็สำคัญ สมาชิกสภาอบต หรือสอบตเนี่ยต้องอายุ 25 ปีขึ้นไปนะคะ นับถึงวันเลือกตั้ง
ครับ ส่วนนายกอบตก็ต้อง35 ปีขึ้นไปครับ อายุต่างกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านในเขตอบตที่จะสมัคร อันนี้ต้องต่อเนื่องกันไม่น้อยกว่า 1 ปี นับถึงวันสมัคร
อือฮึอันนี้ก็เพื่อแสดงความผูกพันกับพื้นที่นะครับ
ส่วนเรื่องวุฒิการศึกษาอันนี้น่าสนใจค่ะ เพราะมันต่างกัน ถ้าเป็นสอบตเนี่ยไม่ได้กำหนดวุฒิไว้
ครับ
แต่ถ้าเป็นนายกอบตต้องจบม.6 หรือเทียบเท่า หรือว่าเคยมีประสบการณ์การเมืองมาก่อน
ใช่ครับ เช่นเคยเป็นสสสว หรือเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นมาก่อนก็ถือว่าเข้าเกณฑ์ได้
ค่ะ ทีนี้จากคุณสมบัติที่เราต้องมี มาดูฝั่งที่ต้องไม่มีกันบ้าง คือลักษณะต้องห้าม
ครับ อันนี้เลยครับที่รายละเอียดเยอะมาก ในคู่มือบอกไว้ถึง 25 ข้อเลย
โห 25 ข้อ เยอะมากเลยค่ะ มีข้อไหนที่แบบคนอาจจะไม่ค่อยนึกถึงหรือดูแล้วอาจจะแปลกใจไหมคะ
มีหลายข้อที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่น ติดยาเสพติดอันนี้ชัดเจน หรือว่าเป็นบุคคลล้มละลาย หรือเคยล้มละลายทุจริต ข้อที่บางคนอาจจะลืมนึกไปคือการเป็นเจ้าของ หรือว่าถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใด ๆ ก็ตาม
อ๋อ อันนี้น่าจะป้องกันเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ แล้วก็มีการเป็นภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวช อันนี้ก็ห้ามลงสมัครครับ
เรื่องคดีความต่างๆ อันนี้ก็สำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ เช่น เคยต้องคำพิพากษาให้จำคุก แล้วก็พ้นโทษมายังไม่ถึง 5 ปีนับถึงวันเลือกตั้งนะครับ แต่ก็มีข้อยกเว้นนะสำหรับความผิดประมาทหรือว่าลหุโทษ คือความผิดเล็กๆ น้อยๆนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องเคยถูกไล่ออกเพราะทุจริตในหน้าที่จากหน่วยงานรัฐหรือรัฐวิสาหกิจ
อันนั้นก็ห้ามเด็ดขาดเลยครับ
รวมถึงคนที่มีตำแหน่งอื่น ๆ อยู่แล้ว อย่างข้าราชการประจำ สส สว หรือเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นที่อื่นอยู่
ใช่ครับ ก็ลงสมัครอบตไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือ ถ้าเคยมีประวัติทุจริตเลือกตั้งจนถูกเพิกถอนสิทธิ์ไปแล้ว อันนี้ก็หมดสิทธิ์เลยครับ
ฟังดูข้อห้ามมันเยอะมาก แล้วมีข้อไหนที่มันดูกว้างๆไหมคะ แบบว่าครอบคลุมเรื่องอื่น ๆ นอกเหนือจากที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยค่ะ
อืมครับ และสำคัญมากด้วย คือข้อสุดท้ายเลยครับ ข้อ 2.25 ที่เขียนไว้ว่า ลักษณะอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลกำหนด
อืข้อนี้เหมือนเขียนดักไว้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันเหมือนเป็นตะข่ายชั้นสุดท้ายเลย คือผู้สมัครเนี่ยต้องไปดูตัวบทกฎหมายจัดตั้งอบต และกฎหมายอื่น ๆ ที่อาจจะเกี่ยวข้องด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่ดู 24 ข้อแรกแล้วจับนะ ต้องไปเช็คเพิ่มเอง อันนี้เป็นหน้าที่ของผู้สมัครเลยที่ต้องทำให้รอบคอบ
ฟังดูต้องระวังมาก ๆ เลยนะคะ ข้อนี้ แล้วถ้าเกิดว่ารู้ตัวอยู่แล้วว่าเข้าข่ายข้อห้ามข้อใดข้อหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น 24 ข้อแรก หรืออาจจะเข้าข่ายข้อ 2.25 นี้ที่ต้องไปเช็คกฎหมายอื่นเพิ่ม แต่ก็ยังจะลงสมัครอยู่ดีผลจะเป็นยังไงคะ
นี่คือประเด็นที่ต้องย้ำเลยครับ เป็นเรื่องใหญ่มาก ๆ เพราะว่าตามมาตรา 120 ของพรบการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยเขากำหนดโทษไว้ชัดเจนมาก ถ้าผู้สมัครรู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวเองขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้าม แต่ยังจงใจลงสมัคร มีโทษอาญาหนักเลย คือจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี แล้วก็ปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท
โห ทั้งจำทั้งปรับหนักมากนะคะเนี่ย สูงสุด 10 ปีปรับอีก 200,000
ยังไม่หมดแค่นั้นครับ
อ้าว มีอีกเหรอคะ
ครับ ที่อาจจะหนักกว่าโทษจำคุก หรือปรับสำหรับนักการเมืองเลยก็คือศาลจะสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของคนนั้นไปเลยครับกำหนดถึง 20 ปี
20 ปี
ใช่ครับ 20 ปี เรียกว่าถ้าจะหมดอนาคตทางการเมืองไปเลยนะครับ นี่คือบทลงโทษที่รุนแรงมากสำหรับการที่รู้ทั้งรู้แต่ยังฝ่าฝืนกฎ
ชัดเจนเลยค่ะ ว่าไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลย การตรวจสอบตัวเองให้ดีก่อนสมัครนี่คือสำคัญที่สุดจริง ๆ แล้วถ้าไม่แน่ใจหรืออยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมให้ละเอียดละเอียดจะไปดูที่ไหนได้บ้างคะ
ครับ แหล่งข้อมูลหลักๆ เลยก็คือเว็บไซต์ของกกต www.ect.go.th นะครับ หรือจะโหลดแอปพลิเคชัน Smart Vote มาใช้ก็ได้ครับ สะดวกดี มีข้อมูลครบครับ หรือถ้าอยากได้ความชัดเจนก็ติดต่อสอบถามโดยตรงที่สำนักงานกกตประจำจังหวัด หรือโทรสายด่วน 1444 ก็ได้ครับ
ค่ะ ก็สรุปได้เลยนะคะว่าผู้ที่สนใจจะลงสมัครรับเลือกตั้งอบตครั้งนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งสอบตหรือนายกอบต สิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือ ตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของตัวเองให้ละเอียดที่สุดก่อนที่จะตัดสินใจสมัคร เพื่อเลี่ยงปัญหาแล้วก็บทลงโทษที่รุนแรงมากๆ ทั้งจำคุก ทั้งปรับ แถมยังถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปอีกตั้ง 20 ปี
ถูกต้องเลยครับ กฎเกณฑ์ที่ดูเข้มงวดพวกนี้จริง ๆ แล้วมันก็สะท้อนถึงมาตรฐานและความคาดหวังที่สังคมมีต่อคนที่จะเข้ามาทำงานตรงนี้นะครับ เพราะตำแหน่งนี้มันมีผลโดยตรงกับการพัฒนาท้องถิ่นชุมชนของเรา การทำความเข้าใจเงื่อนไขพวกนี้จึงสำคัญ ไม่ใช่แค่กับผู้สมัครนะครับ แต่กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอย่างเราๆท่านๆด้วย จะได้รู้ว่าคนที่เลือกเข้ามาเนี่ยเขามีคุณสมบัติครบถ้วน ไม่มีข้อห้ามตามกฎหมายจริง ๆ ก็อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูนะครับว่ากฎเกณฑ์แบบนี้เนี่ยมันส่งผลต่อภาพรวมของผู้ที่อาสาเข้ามาเป็นผู้นำท้องถิ่นในบ้านเรายังไงบ้าง มันช่วยให้เราได้คนที่มีคุณภาพมากขึ้นจริง ๆ หรือว่ามันไปจำกัดวงทำให้คนดีๆ บางกลุ่มเข้ามายากขึ้นหรือเปล่า อันนี้น่าคิดต่อครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ ก็หวังว่าการพูดคุยของเราวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ